นิยายเสียง ชุด เรือชีวิต เรื่องที่เจ็ด คนขี้เหงา วีเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดี หน่วยก้านดี น้ำเสียงนุ่มออกฝันฝัน พูดจาสุภาพ วันนั้นเราตั้งวงคุยกันเรื่องความเหงา เพราะน้องๆหลายคนบ่นว่าเหงา ฉันก็ออกอาการงงว่า เหงานี่เป็นอย่างไร ต้องอยู่ในอารมณ์ไหน สถานที่อย่างไร คนเราถึงจะเหงากันได้ ฉันเคยได้ยินคนพูดและให้คำจำกัดความเรื่องเหงามาก็มาก แต่ไม่มีประสบการณ์ตรง เมื่อได้มีโอกาสจึงลองถามพวกคนขี้เหงาดู พี่อย่าบอกผมนะว่าไม่เคยเหงา ฉันมองดูหน้าและแววตาของวีที่พูดว่า ผมเหงามากเลยครับ เหงาเสมอเสมอ แม้อยู่ท่ามกลางเพื่อนๆคนหมู่มาก หรือแม้ขณะอยู่คนเดียว ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้ยินคำว่าเหงาของวี แม้จะไม่เคยเหงา ก็ต้องรู้สึกว่ามันช่างน่าเหงาเสียจริงๆ น้ำเสียงที่เศร้าและอ้างว้าง เล่นเอาฉันถึงกับสะเทือนใจเลยทีเดียว ถ้าไม่รู้สึกว่าละลาบละล้วงเกินไป ช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ พ่อแม่ผมแยกทางกัน ผมอยู่กับแม่ แต่ทั้งพ่อและแม่ไม่มีใครรักและห่วงใยผมจริงๆจังๆ ผมรู้สึกว่าไม่มีใครต้องการผมเลย พอผมไปชอบน้องผู้หญิงคนหนึ่ง พ่อแม่ของน้องเขาก็ห้ามคบผม ผมอยากจะมีใครสักคนที่รักผม สักคนหนึ่งก็ยังดี แต่ผมก็หาไม่ได้เลย วีวิ่งไล่ตามหาความรักมาโดยตลอด เพราะเขาขาดมันมาตั้งแต่ยังเด็ก และเมื่อมีความรักก็อยากได้ทั้งหมดมาครอง ซึ่งวีก็มักผิดหวัง วีอกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่า และบอกฉันว่า พี่เคยอกหักเปล่า มันเจ็บมากเลยนะ ไม่รู้ผ่านคืนวันอันร้อนรุ่มแสนทุกข์ทรมานมาได้ไงอ่ะ ผมมีอะไรไม่ดีเหรอพี่ ถึงต้องผิดหวังอยู่เรื่อยเลย ผมรักและห่วงใยเขาสารพัด จริงใจซะไม่มีอ่ะ แต่ทำไมเขาถึงทำกับผมได้ ผ่านไปอีกระยะ วีก็มีนางในดวงใจคนใหม่ ผมแอบรักเขา เขาไม่รู้หรอกครับ แค่ได้แอบรักก็มีความสุขแล้วครับ ความรักของวีหวือหวาพัฒนาไปหลายรูปแบบ ฉันผู้มีรักเป็นตัวเป็นตนแบบ Limited Edition ก็ได้แต่ทำหน้าที่พี่ผู้มีความจริงใจในการฟัง ช่วยให้เขาได้ระบายจะได้สบายใจขึ้นมาบ้าง ตอนนี้ผมมีปัญหาใหม่ ไม่ใช่เรื่องผู้หญิงนะพี่ แต่เป็นเรื่องความเครียด ผมเครียดมากเลยพี่ เรื่องอะไรอีกล่ะ ผมติดเกมอะเล่นวันละหลายชั่วโมง ผมบอกเพื่อนไว้ว่า ถ้าพรุ่งนี้เห็นผมเล่นหนักอย่างนี้ ให้ชกหน้าผมได้เลย พอรุ่งขึ้นผมก็เหมือนเดิมอีก ผมอายเขา เพราะผมเอาชนะใจตัวเองไม่ได้ ควบคุมความอยากไม่ได้ แค้นใจตัวเองเหลือเกินอ่ะ พออยู่คนเดียวมันนึกดูยิ่งเครียดใหญ่ ทำไงดีอะพี่ วีที่น่าสงสาร ว่างจากติดผู้หญิงก็มาติดเกม เพราะขาดความรัก ขาดกำลังใจ ขาดที่ยึดเหนี่ยว พ่อแม่จะรู้ไหม ได้ทำอะไรกับวีไว้บ้าง แม้จะรู้ปัญหาของตน แต่ก็เอาชนะมันไม่ได้ ฉันไม่รู้วีหลุดจากเกมได้เมื่อไหร่ มาได้ข่าวอีกทีก็รู้สึกว่าวีคร่ำเคร่งอยู่กับหนังสือธรรมะ วีแต่งนวนิยายเชิงนี้เอาไว้แล้วอยากให้ฉันช่วยอ่าน พร้อมแจ้งข่าวว่าระยะนี้พบสัจธรรมแล้ว ประมาณว่าอยากออกบวชไปตลอดชีวิต ฉันก็ว่าช้าก่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไป ปฏิบัติบ้างอย่าเอาแต่อ่านอย่างเดียว วีห่างหายไปนานจนวันหนึ่งโผล่มาหาฉันด้วยใบหน้าเคร่งเครียด ผมยังรักเขาอยู่เลยพี่ กุ้มใจมาก ทำไงก็ไม่ลืมสักที ทำไมผมถึงไม่มีค่าในสายตาเขาเลยอะ ผมไปดูหมอมานะ ทายแม่นมาก หมอบอกว่าคนแบบนี้แหละใช่เลย ประมาณนี้เลยไม่ผิดแน่ ผมเลยยิ่งฟุ้งซ่าน อยากกลับไปเริ่มใหม่อีก อ้าว แล้วกัน คราวที่แล้วอย่างกลับจะมาลาไปบวช คราวนี้ฉันได้ยื่นหนังสือ โอวาทสี่ของท่านเหลียวฝานให้ คนชอบดูหมอขอแนะนำเล่มนี้ และแถมบอกว่าไปหาเพลงต้องสู้ของเจนเจนมาฟังเสียไป จะได้เข้าใจว่า สามสิบนาลิขิตฟ้า แต่เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน ต้องสู้ ต้องสู้จึงจะชนะ วียังกล่าวต่อว่า เพื่อนๆก็ว่าผมเป็นคนช่างทุกข์ ทุกข์ได้ทุกข์ดี ทุกข์ไม่รู้เสร็จ ระวังนะ เพื่อนจะหนีหมด ไม่มีใครอยากอยู่กับคนช่างทุกข์หรอก ผมรู้ทุกอย่างเลยพี่ แต่ไม่มีแรง เอาแต่จมจ่อมอยู่กับความเหงาและความเศร้า แล้วอยากเป็นอย่างนี้ตลอดไปไหม ถ้าอยากก็ไม่ต้องแก้ แต่ถ้ารู้ว่าทุกข์แล้วไม่อยากทุกข์ซ้ำซาก ก็ต้องพยายามเอาชนะใจตนเอง แพ้บ้างชนะบ้างก็ยังดีกว่าแพ้ตลอดนะ เอาชนะความอยากบ้างสิวี อยากเห็นหน้าได้ยินเสียงเขา อยากให้เขาสนใจห่วงใย เป็นคนพิเศษสุดคนเดียว อยากไปสารพัด ก็ไม่ใช่เพราะอยากหรอกหรือ จึงทุกข์อยู่อย่างนี้ ฉันอ่านเจอในหนังสือธรรมชาติชีวิต จิตวิทยาว่าด้วยสัจจะแห่งชีวิต จัดทำโดยคณะสังคมผาสุกเพื่อความผาสุกของสังคมว่า คนเขลาปรุงแต่งความอยาก คนโง่ปรนเปรอความอยาก คนฉลาดจึงดับความอยาก คนมีปัญญาย่อมปราศจากความอยาก เมื่อไร้ความอยากแล้ว ทุกอย่างจะดำรงอยู่ด้วยธรรมอย่างกลมกลืนพอดี ฉันจะเป็นกำลังใจให้วี ผู้มีน้ำเสียงและแววตาอันแสนเหงา ราวกับว่าความเหงาทั้งโลกนี้มารวมกันอยู่ที่วีคนเดียว ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัศมีกฤษณมิตร อาจารย์หญิง ที่ให้ความกรุณานำเรื่องราวจากหนังสือเรือชีวิต มาจัดทำเป็นคลิปนิยายเสียง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณครับ